ชม อยากจะบอกว่าวันนี้เรามีบัตรมาแจกเขาฝากมาแจกนะครับ น้าหงาคาราวานพี่ไข่มารีฮวนน่าเขาขอชวนคอเพลงเพื่อชีวิตไปสัมผัสนะครับกับคอนเสิร์ตสุด Exclusive Road for Life วิถีเพื่อชีวิต กลางเขาใหญ่ถิ่นไพรพนาบันทึกความทรงจำแบบกี่ล้านเหตุผลก็ไม่เท่าคุณได้มาสัมผัสเองเขาบอกอย่างนี้เลยนะ
ว้าว
ที่ลานกิจกรรมเขาใหญ่มาราธอนนะครับ ถนนธนรัฐกม 21 นี่แหละ เขาใหญ่ by พาซาน Music Festival จังหวัดนครราชสีมา เตรียมปลุกตำนานมนต์เพลงกับศิลปินแบบจัด
เลยบัตร Early Bird 1,200 บาทเท่านั้น
เต็ม 4 มีนาคมนี้
ที่ 7-Eleven ทุกสาขาหรือ
ขนศิลปินดังระดับ
4 มีนาคมใช่
Line Official
ใช่
ไหม
@PasanMusicFestival เพื่อชีวิตระดับตำนานมารวมตัวกันบรรยากาศแบบนี้จะกลับมาอีกครั้ง
ขนศิลปินดังระดับตำนานเพลงเพื่อชีวิตมาเลยทั้งนางหงาคาราวานวงคาราบาวน้าหมูพงเทพกระโดน
ร้องไปด้วยกัน
โอ้โห
ชำนาญ พี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์มาลีฮวนนาถพี่ทำดันดีและศิลปินครับคุณภาพคับแก้วอีกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นพี่โป่งหินเหล็กไฟ
เต้นไปด้วยกัน กับ8 ศิลปินเพื่อชีวิตแห่งยุค คาราบาวพงเทพกระโดนชำนาญพงศิษฐ์คัมภีร์ มาลีฮุนนาโป่งหินเหล็กไฟทอมดันดีไววิทย์และคณะขวัญใจ
คณะขวัญใจและไวยวิทย์นะครับ แล้วก็เปิดเวทีแสดงคอนเสิร์ตสุด Exclusive Road for Life เนี่ยนะครับก็
Presented by ภาษา Music Festival
อยากจะชวนคนรักเสียงเพลงมาร่วมบันทึกความทรงจำกันให้อิ่มเอมใจนะครับ
Road for Life วิถีเพื่อชีวิต 4 มีนาคมนี้ที่เขาใหญ่ ซื้อเลยบัตร Early Bird 1,200 บาทเท่านั้น
ก็กับ feel นี้เขาบอกว่าความอบอุ่นเหมือนได้กลับบ้านมีความสุขกับครอบครัวอีก
ที่ 7-Eleven ทุกสาขา หรือ Line Official
ครั้ง คล้ายๆ ฟังแบบว่า
@ภาษา
Country Road หรือว่า Take Me Home
อ๋อ อุ้ยแต่ดูจากรายชื่อศิลปินแล้วเชื่อว่าคอเพลงเพื่อชีวิตเนี่ย
รวมรุ่นใหญ่หมดเลย
พลาดไม่ได้เพราะว่างานนี้รวมมาแบบครบจริงๆนะโอ้หงาคาราวานคาราบาวมาทั้งวงพงเทพกระโดนชำนาญพงศิษฐ์คัมภีร์มารีฮวนน่าโอ้โหทอมดันดีก็คือแบบครบแล้วอะคืออิ่มเอมแน่นอนอะเชื่อว่าคอเพลงเพื่อชีวิตพลาดไม่ได้แน่นอน
พลาดไม่ได้ ครบจริงๆ ใช่ ใช่ ดูสิเขาก็จะมีกิมมิครถเบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งนักอาคาราวาเนี่ยอาจารย์ใหญ่เพื่อชีวิตเนี่ยบอกว่าอยากให้คอเพลงเพื่อชีวิตได้มาสัมผัสบรรยากาศบันทึกความประทับใจร่วมกันนะครับ เพราะว่าเนี่ยเป็นครั้งที่ 2 แล้วที่นักอาคาราวานมาเล่นในคอนเสิร์ตพาสาร Music Festival นะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าวงต่างๆเนี่ยก็มารวมตัวกันซึ่งดีมากสถานที่ก็ดีนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยคนตอบรับดีมากบิ๊กไบรท์ฮาเล่มากันเป็นกลุ่มเลย อยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศนี้นะครับเสาร์ที่ 4 มีนาคมนี้ที่ลานกิจกรรมเขาใหญ่มาราธอนนะฮะด้านอาจารย์ไข่มารีฮวนน่าก็บอกว่า มั่นใจว่าการบันทึกความทรงจำในครั้งนี้คอเพลงเพื่อชีวิตจะได้รับความสนุกสนานอิ่มเอมไปกับบทเพลงเพื่อชีวิตจากขุนพลเพลงเพื่อชีวิตระดับตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่อย่างแน่นอน นี่ต้องบอกเลยว่าคอนเสิร์ต Road for Life นะครับถนนสายเพื่อชีวิตที่จะพาไปย้อนเวลากลับมาที่ตรงนั้นกับความทรงจำเนี่ยนะฮะเขาจะมีขึ้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 4 มีนาคมนี้ตรงกับวันเสาร์
ปินเพื่อชีวิตระดับตำนานมารวมตัวกันบรรยากาศแบบนี้จะกลับมาอีกครั้ง
หาซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้แล้วนะครับผ่านทางหน้าเพจนะครับ
ร้องไปด้วยกัน เต้นไปด้วยกัน
ผ่าน ผ่าน
ภาสาน Music Festival นี่แหละฮะ
ภาสาร PAZAN ภาสาร Music Festival หรือว่า Line @ภาสาร Music Festival นะครับ ก็เปิดขายบัตรกันแล้วนะครับ หรือว่าจะไปซื้อได้ที่ All Ticket ได้ทุกสาขาเลยที่ 7-Eleven นะฮะ ติดตามข่าวสารข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ facebook.com/ภาสาร Music Festival นะฮะ
ใครสะดวกจะ add ไลน์ไปก็ได้นะฮะ ก็ภาสาร PAZAN แล้วก็ Music Festival เนี่ยแหละฮะ หรือว่าที่ All Ticket ที่ 7-Eleven ทุกสาขาก็ไปซื้อบัตรกันได้ด้วยเช่นกันนะฮะ
แต่ที่แน่ๆเนี่ยทางงานเนี่ย
มันว้าวเนาะ มันว้าวจริงๆคอนเสิร์ตนี้
ทางงานผู้จัดเนี่ยเขาฝากบัตรมาแจกให้กับแฟนๆรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์ด้วยแป๊ะ ก็คือบัตรราคามูลค่า 1,590 บาทแจกทั้งหมด 10 รางวัล
โอ
ราง้วัลละ 2 ใบ
รางวัลละ 2ใบ
รวมเป็น 20 ใบอ่ะ
20ใบนะฮะ
แจกวันไหนอ่ะ
แจกวันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวกักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยแจกอีกทีครึ่งหนึ่งแจกทีละครึ่ง
เอาเหรอแจกทีละ 10 รางวัลอย่างเงี้ยเหรอเอ้ยที 5 รางวัล
แจกทีละ 5 สิมี 10รางวัล
แจกทีละ5รางวัลเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชม
ในคอมเมนต์ไหมหรือว่ายังไง
SMS ไหมหรือคอมเมนต์ดี
ทีมงานเอาอะไร
อ๋อ SMS ทีมงานก็โยน SMS สิถามทีมงานน่ะ
เอาสบายใหญ่นะ
เบอร์1541เหรอโอเคเบอร์ใครวะ
ไม่เราอยากให้อันเนี้ยเราอยากให้คนออนไลน์คนที่ดูย้อนหลัง
ไม่อาเขาได้ให้โอกาสเขา
ส่ง SMS ละกันให้ดูย้อนหลังนะฮะให้โอกาส1วันถึงวันพรุ่งนี้ใครที่
อ่ะขึ้นเบอร์ขึ้นเบอร์
ชมสดๆตอนนี้อยากมาดูคอนเสิร์ตนี้
อยากได้บัตรฟรีนะครับบัตรราคามูลค่า 1,590 บาทนะฮะแล้วไปดูวันเสาร์ที่ 4 มีนาคมที่นครราชสีมาวันนี้ เราแจกไปก่อนเลยนะฮะ5รางวัลรางวัลละ2ใบเพียงคุณพิมพ์ SMS เข้ามาบอกให้เอาอย่างนี้ละกันบอกว่าคุณชื่นชอบศิลปินเพลงเพื่อชีวิตท่านไหนของที่คุณชื่นชอบเนี่ยพิมพ์ชื่อเขามาแล้วติดแฮชแท็กว่า Road for Life นะครับ10ท่านแรกนับจากที่ส่งเข้ามาใน SMS
เนี่ยศิลปินเพื่อชีวิตทั้งหมดเนี่ยคุณชื่นชอบวงไหนมากที่สุดแล้วติดแฮชแท็กว่า Road for Life นะฮะ ROAD
รถถนน for life ชีวิตนะครับถนนเพื่อชีวิตนี่แหละให้ติดแฮชแท็กมาคำนี้พิมพ์มาเลยเช่นบอกชอบอาจารย์ไข่มาริฮวนน่าหนูชอบอาจารย์ไข่มาริฮวนน่าค่ะแล้วก็แฮชแท็ก
FORLIFE นี่แหละฮะ
road for life อ่ะผมชอบน้ำหมูครับอย่างเงี้ย
ก็พิมพ์ชื่อวงเฉยๆติดแฮชแท็กมาก็ได้หมดเลยฮะให้โอกาสทั้งคนที่ชมสดตอนนี้รวมถึงคนที่เข้ามาดูย้อนหลังทุกช่องทางนะฮะส่ง
ย้อนหลังทุกช่องทาง
SMS มาที่หมายเลขนี้ 096784
0967841541 เราแจกก่อนนะครับ5รางวัล5รางวัลรางวัลละ2 ใบ
ให้โอกาสถึง
คืนนี้แหละ
9:30 วันพรุ่งนี้
9:30 พรุ่งนี้
9:30 วันที่พรุ่งนี้ปิดนะฮะปิดรับ SMS แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจับฉลากแจกกันว่า5ท่านที่จะได้รับรางวัลไปเป็นใครยังไงบ้างนะฮะ
อ้าวไม่เลือก5 ลำดับแรกเลยเหรอจะจับฉลากเหรอ
พี่เต้ยถ้าสมมุติเราให้เวลาวันนี้ถึง 9:30 วันพรุ่งนี้
อ๋อเขาก็จะไม่ได้โอเคเข้าใจ
เราก็ต้องให้จับฉลากส
จับฉลากก็ได้จับฉลากก็ได้มูลค่า
ิ
1,590 บาทนะคุณผู้ชมบัตรใบหนึ่งเราให้2ใบเลยนะ ส่ง SMS มาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นไปแล้วนะฮะย้อนกลับไปดูได้
คุณแอรี่นี่น่าจะมาจากเกาหลีจะมาดูใช่ไหมฮะเขาบอกหนูจะได้ไหมเนี่ยคุณมณีลุงว้าวชอบนะปูมากๆค่ะอย่างงี้
SMS นะฮะไม่ใช่ส่งทางคอมเมนต์นะฮะ
น่าไปนะ
นะไปไม่แล้วช่วงมีนาอากาศจะเป็นยังไงแถวโคราชดับธง
ต้องหาผู้ชายที่ชอบกลิ่นอายความเพศชีวิต
ฮะ นะยังหนาวเย็นๆอยู่ใช่ไหมแล้วเพลงเพื่อชีวิตเนาะ ไม่แล้วเรามั่นใจว่าแบบ
14 มีนา
น่าจะเป็นแบบรุ่นใหญ่ที่เป็นขาแบบ ฮาเล่อะไรพวกเนี้ยเขาไปฟังกัน
แต่ฉันก็ฟังนะเพลงเพื่อชีวิตอ่ะ
มันไม่น่าจะมีเรื่องการตีกันหรอก
อ้าวเกี่ยว
อ้าวเกี่ยวสิเพราะว่าดูจากกลุ่มผู้ฟังแล้วแบบไม่ใช่อ่ะ
อย่าลืมนะคอนเสิร์ตพี่ปูก็เคยเกิดมา
ก็พี่ปูเขาจัดแบบสไตล์แบบวัยรุ่นก็มีแต่นี่รวมหมดเลย
ก็มันบรรยากาศชิลๆอย่างนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะแต่ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่ได้ไปอิ่มเอมกันกับบรรยากาศคอนเสิร์ตท่ามกลางธรรมชาตินะฮะ
เธอ พาสารนะฮะมันต้องโจะเนอะเต้นไปด้วยกันนี้ป่ะแบบพอฟังแล้วก็